สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ มาเลือกซื้อผลไม้เข้าร้านน้ำปันดาผลไม้สดนะคะ เราก็จะมาเลือกซื้อสับปะรดค่ะ สับปะรดที่ใช้ในร้านนะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ส่วนที่นำมาใช้นะคะ ก็จะเลือกซื้อสับปะรด สายพันธุ์ปัตตาเวียค่ะ ก็จะให้รสชาติออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ตอนนี้ก็ราคาลูกละสิบสองบาทค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ มีหลากหลายราคาค่ะ แล้วก็มีหลายร้านด้วยนะคะ ให้เราเลือกซื้อค่ะ นี่ก็เป็นอาคารสับปะรดทั้งหมดเลยค่ะ นี่ก็สั่งแม่ค้านะคะ เดี๋ยวเขาก็มีบริการส่งให้ถึงรถค่ะ เราไม่ต้องขนไปเองนะคะ
อ๋อสุด
อืม มะม่วงสวยจังเลย พี่คะ เล่าน้ำเท่าไหร่คะพี่
น้ำสิบสามอันไหนสิบสามครับ
สิบสาม
ร้อยห้าสิบ
อ่อนเนาะ
อันนี้น้ำดอกไม้ อ่า โลละสิบสามบาทค่ะ ส่วนแก้วนะคะ อันนั้นแก้วขมิ้น โลละสิบสองค่ะ กล่องหนึ่งก็สิบเจ็ดสิบแปดกิโลค่ะ
เอาพอกันนะครับ
ราคา ราคาแตกต่างกันนะคะ มีทั้งมะม่วงดิบมะม่วงสุกนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้ส่วนราคากล้วยนะคะ ก็เลือกเป็นหวีได้เลยค่ะ หวีละสามสิบบาท สี่สิบบาท ห้าสิบบาทนะคะ ขายยกตะกร้าก็มีค่ะ ยกเข่งนะคะ นี่กล้วยหอมทองสุกค่ะ เป็นร้านประจำนะคะที่ มาทุกครั้งก็ต้องซื้อกับพี่เขาค่ะ ช่วงนี้ส้มก็ยังไม่แพงนะคะ ราคายังย่อมเยาอยู่ค่ะ เป็นส้มคั้นน้ำนะคะ ก็จะมีโชกุนส้มเขียวหวานค่ะ แล้วก็สายน้ำผึ้งนะคะ ส่วนราคาก็แตกต่างกันที่ขนาดส้มค่ะ ส่วนใหญ่เท่าที่เดินดูนะคะ ราคาส้มทุกร้านก็จะเท่าๆกันค่ะ ไม่แตกต่างกันนะคะ หนึ่งถุงก็บรรจุสิบกิโลนะคะ ส้มคั้นน้ำค่ะ แล้วแล้วก็เจอส้มถูกใจนะคะ ส่วนส้มจะไม่มีร้านประจำค่ะ ก็ได้สั่งส้มพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าส้มพี่เขาเพิ่งมานะคะ พี่เขาบอกเพิ่งมาจากสวนค่ะ สดๆใหม่ๆค่ะ แล้วพี่เขาก็จะขนส่งไปให้ที่รถนะคะ มีบริการส่งให้ถึงที่ค่ะ ไม่ต้องขนมาเองนะคะ ก็สั่งส้มทั้งหมดจากร้านพี่เขาสิบเอ็ดถุงค่ะ ตอนนี้ก็ได้ส้มสิบเอ็ดถุงนะคะ สตรอเบอรี่สองลังค่ะ กล้วยค่ะ มีมะม่วงนะคะ แล้วก็สับปะรด เสร็จจากซื้อส้มก็จะพาเพื่อนๆไปดูราคาแตงโมกันค่ะ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นั่นเป็น อาคารที่เขาขายแตงโมทั้งแถวเลยนะคะ
สิบห้า
ตอนนี้ก็กำลังจะไปดูมะนาวกันค่ะ เข้าสู่มีนาเมษานะคะ มะนาวจะแพงค่ะ ไปดูกันก่อนนะคะว่าราคามะนาวต้นทุนจากตลาดค้าส่งจะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าค้าปลีกจากตลาดข้างนอกนะคะ ตอนนี้ลูกละเจ็ดบาทแปดบาทแล้วค่ะ
ไม่เอาเลย
อะไรครับ
อันนี้แป้นป่ะ
เป็นมันเพลครับ
กระสอบละเท่าไหร่คะตอนนี้
อันนี้พันเก้า
อ๋อโย
พันเก้าร้อย
เห็นว่าเก้าร้อยห้าสิบพอเฉพาะลูก
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพิจิตรครับผม
อันนี้แป้นพิจิตรอ๋อ
อ๋อพันเก้าว้า
แป้นพิจิตรจะถูก
สูงไป
มันมีย่อมกว่านี้ไหมคะพี่
ราคาต่ำๆไม่มีไหม
พันเก้าร้อยเลยมะนาวกระสอบ
ก็จะมีพันแปดแล้วก็เบอร์เล็กสุดก็อยู่ที่ เบอร์เล็กสุดที่พันสามครับเบอร์เจ็ดร้อย
ถูกสุดหนึ่งพันสามร้อย
แพงครับ
ฮะ อันนี้คือมะนาวนะคะ เนื่องจากเป็นกระสอบซื้อไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ แพงสุดกระสอบละ สองพันสองร้อย ค่ะ แต่ก็ได้เลือกซื้อมะนาวนะคะ ทั้งหมดที่เราถือมาเนี้ยค่ะ สองถุงเล็กๆนี่ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะเพื่อนๆ แปดร้อยบาทนะคะ ช่วงนี้มะนาวแพงมากเลยค่ะ ซื้อไม่ไหวนะคะ กระสอบหนึ่งพัน อ่า กระสอบหนึ่งใหญ่เบอร์จัมโบ้นะคะ สองพันสองร้อยค่ะ แล้วก็รองลงมานะคะ กระสอบละ พันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็เบอร์ถูกสุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลือกของได้แล้วนะคะ ได้แตงโมแล้วค่ะ เสาวรสค่ะ ส้มนะคะ อ่า สับปะรดค่ะ มะนาวค่ะ สตรอเบอรี่สองลังนะคะ มะเขือเทศ มะพร้าวค่ะ เดี๋ยวก็จะไปซื้อกันต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมมาทักทายค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนานนะคะ